กรรมของคนไม่ใช้หนี้เป็นอย่างไร
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ
สวัสดีท่านผู้ชมแล้วก็ท่านผู้ฟังด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง sunpredict นะครับสำหรับคลิปนี้จะมาเล่าเรื่องนะครับกรรมของคนที่ไม่ยอมใช้หนี้คนอื่นเป็นอย่างไรโดยเรื่องนี้เนี่ยมาจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องของการเวียนว่ายตายเกิดแล้วก็เรื่องของบาปบุญคุณโทษนั่นเองนะครับและจิตสุดท้ายของคนเราเนี่ยมีมากมายนะครับอย่างเช่นเรื่องตายจากคนไปเกิดเป็นวัวจากหนังสือตายแล้วไม่สูญนะครับโดยจริงๆเนี่ยมีคนที่ไปถามหลวงพ่อเนี่ยเยอะมากว่าเรื่องตายจากคนแล้วเป็นผีเนี่ย โยมเขาไม่ค่อยสงสัยแต่อยากทราบว่าเรื่องคนที่ตายไปแล้วไปเกิดเป็นสัตว์รับใช้เนี่ยมีบ้างไหม ก็พอดีหลวงพ่อฤาษีลิงดำเนี่ยก็ไปพบเข้าอยู่เรื่องนึงเป็นเรื่องของอดีตที่ใกล้กับปัจจุบันมีเรื่องอยู่ว่าเมื่อวันที่ 12 มกราคม ปีพ.ศ. 2465 พระภิกษุศรีวัดแก้วแจ่มฟ้าได้เล่าเรื่องนี้ให้พันโทพระพินิสาราฟังหลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านก็ทราบมาจากพระพินิสาราอีกทอดหนึ่ง เรื่องเนี่ยก็มีอยู่ว่ามีชายคนจีนคนหนึ่งชื่อเก๊ามีภรรยาเป็นคนไทยชื่อทองคำตั้งร้านค้าขายอยู่ที่ตลาดน้อยจังหวัดพระนครสมัยที่คุณพระเล่าเรื่องนี้ เขายังนิยมเรียกกันว่าเมืองบางกอกกรุงเทพหรือพระนครสมัยนั้น นับถอยหลังจากปีพ.ศ. 2465 ไป 37 ปีในสมัยนั้นเนี่ยแกค้ายาฝิ่น ได้ถูกไฟไหม้ร้านค้านะครับขณะที่เกิดเพลิงไหม้ร้านค้าเป็นเวลาที่ดึกสงัดแกรู้สึกตัวขึ้นต่อเมื่อไฟลุกลามมากแล้วแกก็ขึ้นไปเก็บสมบัติส่วนอื่นไม่ทันเลยก็ได้แต่คว้าเอาบัญชีค้าขายออกมาได้อย่างเดียวก็โดยคิดว่าเอาอะไรออกมาไม่ได้ก็ช่างได้บัญชีมาไว้ก็คงจะไม่อดตายเพราะว่ายังมีลูกหนี้ที่มาซื้อยาฝิ่นแล้วไม่ได้ชำระเงินอีกหลายรายเลยทีเดียว ต่อมาแกก็เลิกค้ายาฝิ่นแล้วก็หันมาค้าขาย ชันและน้ำมันยางจึงไปซื้อวัวมาตัวหนึ่งนะครับสำหรับบดชันขายแกบดชันขายแกก็ค่อยๆรวยขึ้นตามลำดับไปเรื่อยๆจนปลูกตึกเป็นที่อยู่แล้วก็ร้านค้าตอนนี้แกก็รวยมากก็คิดถึงความดีของเจ้าวัวคู่ยากเพราะหลังจากไฟไหม้ร้านค้าฝิ่นแล้วแกก็เกือบสิ้นทรัพย์ต่อมาค้าขายเล็กๆน้อยๆก็พอมีทุนบ้างก็ซื้อวัวตัวนี้มาช่วยบดชันเป็นเหตุให้ฐานะ มั่นคงจนกระทั่ง มีตึกมีร้านอยู่ จึงไม่อยากรบกวนเจ้าวัวเพื่อนยากนี้ให้ลำบากอีกต่อไป จะขายให้ชาวบ้านเอาไปใช้งาน หรือก็เกรงว่าไอ้วัวตัวเนี้ยก็จะทำงานหนักอีก จะขายให้แขกก็เกรงว่าแขกจะฆ่า จะเอาไว้ที่ร้านค้าก็คิดว่าไม่เหมาะสม ก็คิดไปคิดมาก็คิดได้ว่าที่วัดทองนพคุณฝั่งธนเนี่ย สมัยนั้นก็เป็นวัดอยู่ในสวนมีบริเวณที่กว้างมากๆ สนามหญ้าเนี่ยก็ค่อนข้างใหญ่โต เฒ่าแก่เก๊าเนี่ยก็มองเห็นประโยชน์อยู่2ทางก็คือข้อ1 ถ้าแกเอาวัวนี้ไปถวายพระเนี่ย พระท่านไม่มีงานใช้เจ้าวัวตัวนี้ก็จะอยู่เป็นสุข สมกับความตั้งใจของเฒ่าแก่เลย เพราะว่าเฒ่าแก่เขาก็ปรารถนาให้มันพักผ่อนไม่ต้องทำงานอีกต่อไป ข้อที่2 พระจะได้อาศัยวัวเก็บหญ้ากินหญ้าในลานวัดเป็นอาหาร ถือว่าเป็นการช่วยพระจัดการหญ้าไม่ต้องมานั่งตัดนั่งถอนหญ้าอะไรพวกนี้นะครับ ใครที่เคยบวชมาก็อาจจะพอเข้าใจที่ผมพูด เมื่อแกหารือกับคุณนายทองคำที่เป็นภรรยาที่ตกลงกันเรียบร้อยแล้ว แกก็ได้นำ เจ้าวัวของแกเนี่ยข้ามมาจากฝั่งพระนครมาที่ฝั่งธน สมัยนั้นสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาก็ยังไม่มี ต้องอาศัยเรือข้ามฟาก ตอนที่แกเอาวัวข้ามแม่น้ำแกก็ ให้เจ้าวัวตัวนั้นเนี่ยว่ายน้ำมาตัวแกเองก็นั่งบนเรือ ถึงแม้วัวจะเหนื่อยหน่อยแต่แกก็คิดว่าเป็นการเหนื่อยครั้งสุดท้าย เมื่อข้ามฟากไปที่ฝั่งธนบุรีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แกก็จูงเจ้าวัวเพื่อนยากของแกเนี่ยไปฝากท่านเจ้าอาวาส เมื่อท่านเจ้าอาวาสรับฝากแล้ว แกก็กลับมาบ้านนอนสบายใจที่ได้สงเคราะห์วัวตัวที่แกรักได้อย่างสมใจอยาก พอเช้าวันรุ่งขึ้น แกก็ต้องแปลกใจมากๆที่เห็นเจ้าวัวตัวนั้นเนี่ยมายืนอยู่หน้าประตูตึก สมัยนั้นวัวม้าหรือควายเดินในท้องถนนหลวงเนี่ยไม่ใช่เรื่องแปลกในสมัยก่อน เพราะว่าสัตว์พวกนี้เนี่ยมีมากมายในถนนหลวงไม่เหมือนสมัยนี้ สมัยนั้นเนี่ยรถหายากมาก ใครที่มีรถเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นโคตรเศรษฐีเลยนะครับ วันหนึ่งเนี่ยก็มีรถยนต์ผ่านหน้าไม่เกิน4เที่ยวเท่านั้นแหละเป็นอย่างมาก รถที่ใช้เป็นพาหนะส่วนใหญ่เนี่ยก็เป็นรถม้านานๆจะพบรถเจ๊ก เมื่อแกกินข้าวเช้าเรียบร้อยแล้ว แกก็นำวัวตัวนั้นกลับไปถวายพระ ที่วัดทองนพคุณใหม่นะครับ คืนวันนั้นเองเนี่ยคุณเฒ่าแก่เก๊าแกก็นอนหลับฝันไปว่าเจ้าวัวตัวนั้น มันมาหาบอกชื่อตัวเองว่าตัวเขาเนี่ยชื่อลกนะครับ เมื่อสมัยที่แกขายยาฝิ่นนั้นเนี่ยนายลกหรือวัวตัวนั้นเนี่ยเคยซื้อยาฝิ่นแบบเป็นสินเชื่อเอาไว้ แต่ยังใช้หนี้ไม่หมด เห็นว่าเลิกขายยาฝิ่นก็เลยไม่ยอมจ่ายเงินให้นั่นเอง ก็คือเบี้ยวหนี้หนีหนี้นั่นแหละ เจ้าวัวตัวที่มาเข้าฝันก็พูดต่อไปว่า เมื่อฉันเป็นหนี้เนี่ยนายเนี่ยแล้วก็ไม่ได้ชำระหนี้ฉันจึงตายแล้วก็เกิดมาเป็นวัวเพื่อให้นายได้ใช้งานเป็นการชำระหนี้ด้วยแรงงานขอนายจงเอาฉันไปใช้งานจนกว่าฉันจะได้ตายตามสภาพฉันจึงจะพ้นหนี้ถ้านายไม่เอาฉันมาใช้ชาติต่อไปฉันก็ยังจะต้องเกิดเป็นวัวให้ใช้งานต่อไปโอกาสที่จะหมดโทษก็จะไม่มีถ้านายสงสารฉันขอให้นายมารับฉันไปใช้งานตามเดิมเถิดพอรุ่งเช้าเนี่ยเฒ่าแก่เก๊าเนี่ยก็สำรวจตรวจสอบบัญชีอีกครั้งหนึ่งนะครับพบว่ามีคนชื่อลกอยู่ ในบัญชีจริงๆครับแล้วก็มีหนี้ตามบัญชีอยู่ทั้งหมด36บาทก็คือสมัยนั้นนะครับไม่ใช่สมัยนี้นะสมัยนี้36บาทเนี่ยยังกินข้าวในห้างดังๆไม่ได้เลยนะครับแต่36บาทสมัยนั้นใหญ่มากนะครับโอ้โหสมัยก่อนนี่ สลึงเดียวได้ก๋วยเตี๋ยวเป็นชามอ่ะนี่36บาทคือใหญ่มากนะครับเมื่อหลักฐานตรงกับที่ความฝันที่วัวตัวนั้นเนี่ยมาเข้าฝันแกก็ไปนำเจ้าวัวของแกเนี่ยมากลับไว้ที่บ้านนะครับแล้วก็ใช้งานแต่ก็ใช้วันละนิดวันละหน่อยแบบเป็นธรรมเนียมครับเพื่อที่จะช่วยให้วัวเนี่ยมันไม่เหนื่อยเกินไปแล้วก็จนกว่ามันจะตายนะครับเรื่องนี้คุณพระพินิจเนี่ยก็บอกว่าพวกวัวควายช้างม้าที่ถูกใช้งานหนักๆโดยไม่มีค่าจ้างแรงงานเนี่ย ผลที่ได้รับเนี่ยเป็นเครื่องตอบแทนความเหนื่อยยากก็คือพวกหญ้าสดบ้างหญ้าแห้งบ้างนะครับเห็นจะเป็นเพราะสมัย ที่เป็นมนุษย์เนี่ยมักจะโกงเงินคนอื่นคือเป็นหนี้แล้วเนี่ยก็ไม่ยอมชำระหนี้สินแบบนายโลกนั่นเองนะครับบางทีเจ้าของเงินเขาไม่ว่าแต่กฎแห่งกรรมเนี่ยมาทวงอยู่แล้วครับทั้งที่เจ้าของเงินเนี่ยไม่ได้รู้เรื่องอะไรกับการโดนโกงด้วยซ้ำนะครับส่วนพวกวัวควายที่ถูกเขาใช้งานแล้วเมื่อเขาหมดความต้องการเนี่ยก็จะถูกเจ้าของเนี่ยจับกินเป็นอาหารนะครับก็เนื่องมาจากว่าชาติปางก่อนเนี่ยก็อาจจะได้เคยฆ่าสัตว์พวกนี้ตายจึงต้องไปเกิดเป็นสัตว์ประเภทนั้นแล้วก็ถูกฆ่าจนตายจนกว่าจะครบตามจำนวนที่ว่าไว้นะครับก็เป็นอันว่าคนที่คิดจะหลบหนีหนี้ด้วยการฆ่าตัวตายเพื่อที่จะให้เจ้าหนี้ทวงไม่พบเนี่ย ถ้าเรื่องนี้ มีผลตามที่ ท่านคุณพระพินิจได้เล่าให้ฟังเนี่ยก็ต้องหนักใจแทนคนที่หลบหนีหนี้เพราะถ้ารับใช้สมัยก่อนเพื่อเป็นการชำระหนี้ด้วยแรงงานเนี่ยก็คือยังมีโอกาสได้กินข้าวได้กินอะไรบ้างนะครับเหนื่อยก็ยังพอคุยเพื่อผ่อนผันได้ร้อนก็บอกได้แต่ตอนที่เกิดเป็นวัวควายเนี่ยคือ ลำบากกว่านั้นอีกเยอะหิวข้าวหิวน้ำเหนื่อยหรือยุงกัดยังไงเนี่ยก็เจ้าของก็ไม่มีทางรู้ได้เลยอันนี้ก็เป็นเรื่องเล่าจากหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับถือว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างดีพอสมควรนะครับดังนั้นเนี่ยใครที่เป็นหนี้คนอื่นอยู่เนี่ยก็ พยายามหาวิธีผ่อนใช้นะครับคือเข้าใจแหละว่ายุคนี้มันลำบากจริงๆนะครับยุคนี้มันเป็นยุคที่ ทุกคนลำบากหมดผมใช้คำว่าทุกคนลำบากหมดทุกคนได้รับผลกระทบหมดนะครับคือเจ้าหนี้เราเขาก็ลำบากเราก็ลำบากดังนั้นเนี่ยขอเขาประนีประนอมดีๆนะครับอย่าหนีนะครับคือขอเขาประนีประนอมหรือทยอยใช้เท่าที่มีนะครับแล้วใช้เขาให้หมด ดังนั้นเนี่ยคือเข้าใจแหละนะครับทุกคนลำบากช่วงนี้ผมก็เหมือนกันนะครับคือทุกคนลำบากหมด ในยุคนี้ดังนั้นเนี่ยขอให้ทุกคนเนี่ยก็ พยายามที่จะประคับประคองตัวเองนะครับก็มีเท่าไหร่ก็ใช้เท่านั้นนะครับทยอยทยอยใช้ไปอย่าไปหนีนะครับคือมีก็ใช้ถ้าไม่มีก็ขอผ่อนผันไปก่อนโอเคก็คลิปนี้ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับขอบคุณที่ติดตามแล้วก็รับชมนะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับสวัสดีครับ